ครับ สวัสดีครับ ผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับทำการรายงานการตรวจสอบความถูกต้องนะครับของการจ่ายเงินเดือนพนักงานประจำเดือนมกราคมนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับในเดือนนี้นะครับเรามีพนักงานทั้งสิ้นที่มีรายชื่อรับเงินเดือนนะครับทั้งหมด สาม ห้าสิบสาม ท่านด้วยกันนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนถัดมานะครับเรามีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ท่านก็ลดลงมา หนึ่ง ท่านนะครับในนั้นดังนั้นเรื่องจำนวนจะไม่เป็นผลกระทบหลักๆนะครับสำหรับการจ่ายเงินเดือนเดือนนี้นะครับโดยแบ่งดังนี้นะครับ บัญชีมีทั้งหมด เจ็ด ท่านนะครับ เอช อาร์ สอง ท่านนะครับ ไอ ที เจ็ด นะครับ Marketing เจ็ด ครับ คิว ดี เอ็ม สิบ ท่านด้วยกันนะครับ Tele มีทั้งหมด สิบหก นะครับ WeCare มี สี่ นะครับยอดจ่ายเงินเดือนรวมนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก บาท ยี่สิบสอง สตางค์นะครับเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับจ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปด บาท สามสิบแปด สตางค์นะครับตรงนี้จะเห็นว่าลดลงประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะครับก็ประมาณสัก สองแสน บาทนะครับทีนี้เรามาดู ว่าเราจ่ายเงินเดือนในเดือนนี้เนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็มีความถูกต้อง ในส่วนไหนที่เรา จะทำการ report บ้างนะครับหัวข้อแรกนะครับเป็นการตรวจสอบความถูกต้องเบื้องต้นนะครับว่าในการจ่ายเนี่ยมีผลต่างอย่างไรบ้างนะครับโดยการนำช่องของตัว รายรับนะครับก็คือช่องสีเขียวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเงินเดือนนะครับค่าล่วงเวลาค่าเบี้ยขยันสวัสดิการประจำสวัสดิการไม่ประจำและช่องเงินได้อื่นๆนะครับหักด้วยช่อง หักลางานหักภาษีหักเงินออมหักประกันสังคมหักเงินกู้และหักอื่นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ไปหักในช่องของหักสุทธินะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นศูนย์นะครับผลลัพธ์ที่ได้มานะครับจะต้องเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับนี่ครับก็ ผลลัพธ์ที่ได้มาจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับจนถึงสุดท้ายเลยนะครับก็แสดงว่าการจ่ายเงินเดือนนะครับในภาพรวมตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีความผิดพลาด นะครับในภาพรวมแต่ที่นี้เนี่ยรายละเอียดข้างในนะครับเบื้องต้นข้างในเนี่ย เราก็ต้องมาตรวจทีละรายหัวข้อด้วยนะครับหัวข้อแรกนะครับที่เราจะตรวจสอบก็คือหัวข้อในส่วนของตัวการหักเงินออม เอ้ยการหักเงิน กู้ยืมนะครับเนื่องจากว่าบริษัทเราเนี่ยมีนโยบายสวัสดิการส่วนหนึ่งนะครับด้านหนึ่งก็คือการให้เงิน พนักงานเนี่ย กู้ยืมนะครับแล้วก็มีการผ่อนจ่ายในแต่ละเดือนนะครับโดยหักจากเงินเดือนนะครับโดยมีเอกสารใช้ประกอบการตรวจสอบก็คือ อ่าระเบียบ ระเบียบการคืนเงินยืมกองทุนนะครับนี่ก็เป็นปี ห้าแปด นะครับก็เป็นงวดแรกของปี ห้าแปด นะครับ ในตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเรามีการหักคืนเงินกู้ยืมนะครับบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทนี้เรามาดูในตารางเงินเดือนดูบ้างนะครับว่าใช่ไหมนะครับในตารางเงินเดือนนะครับเราก็ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทเช่นกันนะครับถือว่าในภาพรวมต้องทีนี้เรามาดูว่า ในเดือนนี้เรามีพนักงานนะครับคืนเงินกู้ยืมทั้งหมดสิบรายด้วยกันนะครับคือทั้งหมดสิบรายด้วยกันนะครับ สิบรายด้วยกันในช่องสีเหลืองนะครับในช่องสีเหลืองเนี่ยมีทั้งหมดสิบรายด้วยกันนะครับ ก็ นะครับก็ตั้งแต่คุณพิบูลศิลป์คุณ แจ่มจันทร์นะครับคุณอริยวรรณนะครับก็จะมาถึงคุณศักดานะครับ คุณบุญยรัตน์นะครับคุณปนอมคุณทุจ กิจนะครับคุณจักริดคุณสุภาษานะครับ แล้วก็คุณณัชชาดาทั้งหมดสิบท่านนะครับยอดรวม สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับส่วนหนี้คงเหลือนะครับส่วนหนี้คงเหลือที่ยังเป็นหนี้อยู่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับเนื่องจากว่าในเดือนนี้ไม่มีพนักงานท่านใดกู้ยืมเงิน กู้ยืมบริษัทเพิ่มเติมยอดคงเหลือของหนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ หัวข้ออันนี้ก็จบไปในส่วนของการหักคืนเงินกู้ยืมนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับเรามาดูในส่วนของรายรับกันบ้างนะครับ รายรับของพนักงานนะครับก็คือเงินได้ที่นอกเหนือจากเงินเดือนนะครับก็จะมีในส่วนของค่าล่วงเวลาค่าเบี้ยขยันนะครับสวัสดิการประจำสวัสดิการไม่ประจำแล้วก็ช่องเงินได้อื่นๆนะครับแต่ในหัวข้อนี้เราจะพูด ในหัวข้อที่เป็นช่องเงินได้อื่นๆนะครับช่องเบี้ยขยันและช่องค่าล่วงเวลาเท่านั้นส่วนช่องของในส่วนตัวสวัสดิการประจำและไม่ประจำเราจะ นำข้ามไปพูดในหัวข้อถัดไปนะครับหัวข้อแรกที่เราจะพูดในในตัวสี เขียวนะครับในตัวสีเขียว นะครับในเดือนนี้นะครับ โดยช่อง ช่องเงินได้อื่นๆเนี่ย เรามีเอกสารประกอบการตรวจสอบก็คือที่เอกสารชี้แจงที่มาของรายได้นะครับ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ จะเห็นได้ว่าในช่องของเงินได้อื่นๆนะครับมียอดจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ด สตางค์นะครับเปรียบเทียบกับเดือน ธันวาคมนะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน นะครับก็ลดลงพอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้นะครับส่วนเงินที่จ่าย สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ด สตางค์เนี่ยมีส่วนไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับในนี้ก็จะมีค่าตำแหน่งของคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ ช่องการคืนเงิน เดือนนะครับให้กับคุณชนัยเนี่ย เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์นะครับทีนี้เรามาดูในตารางนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับในช่องสีเขียวนะครับ ก็จะมีในส่วนของคุณชนัยนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์แล้วก็ในส่วนของคุณดำรงศักดิ์เรือนใจดีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับยอดรวมก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทหกสิบเจ็ดสตางค์อันนี้ถูกต้องนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับเป็นช่องของค่าเบี้ยขยันนะครับนิยามมันก็คือไม่ขาดไม่ลาไม่สายนะครับในเดือนนี้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนธันวาคมก็ สองหมื่นหกพัน นะครับลดลงประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เรามาโดยในการจ่ายค่าเบี้ยขยันเราก็จะแยกในสองส่วนด้วยกันนะครับในส่วนของฝั่ง คิว ดี เอ็ม เนี่ยก็จะ fix rate ที่ห้าร้อยบาทนะครับในส่วนของฝั่ง tele นะครับก็จะ fix rate ที่ สองพัน บาทนะครับทีนี้มาดูในฝั่งของ คิว ดี เอ็ม นะครับยอดจ่ายรวมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะมีคุณประนอมและก็คุณปณิตานะครับได้อยู่สองท่านด้วยกันรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ในส่วนของ tele นะครับก็จะมีทั้งสิ้นเจ็ดท่านด้วยกันนะครับคนที่หนึ่งคุณรัชนีคุณวุฒิพัฒน์คุณประนัดดานะครับคุณสิริลักษณ์นะครับคุณอนุสลานะครับคุณวรเมธและสุดท้ายก็คือดวงกมลนะครับยอดรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับรวมกับฝั่งของ คิว ดี เอ็ม หนึ่งพัน บาทก็จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถือว่าตัวนี้ถูกต้องนะครับหัวข้อถัดไปนะครับเป็นค่าล่วงเวลาหรือ โอ ที นะครับเอกสารใช้การตรวจนะครับก็คือ โอ ที รวม ห้าร้อยเกินละห้าร้อยบาทนะครับส่วนในเงื่อนไขตรงนี้ก็คือการทำ โอ ที ก็จะมีหัวหน้าหน่วยงานนะครับหรือว่า เป็นคนเซ็นรับรองในส่วนของการจะทำ โอ ที นะครับ ตรงนี้ที่มีก็คือนายจักริดยาสานะครับยอดเงินค่า โอ ที อยู่ สามพันห้าร้อยหกบาทห้าสิบหกสตางค์นะครับเรามาดูเอกสารเรามาดูในส่วนตารางแยกตรวจนะครับก็นี่ครับคุณจักริดยาสานะครับ สามพันห้าร้อย เจ็ด บาทนะครับก็คือปัดเศษนิดนึงนะครับก็ถือว่าถูกต้องนะครับนี่คือในส่วนของตัวค่าล่วงเวลานะครับเราจะผมก็จะพูดเกินมานิดนึงนะครับในส่วนของสวัสดิการประจำและไม่ประจำด้วยนะครับ ในเดือนนี้สวัสดิการประจำจ่ายอยู่ ห้าหมื่น นะครับแล้วก็สวัสดิการไม่ประจำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับยอดรวมในส่วนนี้อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับเราค่อยไปดูในหัวข้อถัดไปนะครับ อันนี้เราก็จะปิดไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหัวข้อเรื่องในส่วนระเบียบเรื่องระเบียบวินัยกันบ้างนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวขาลามาสายนะครับก็เป็น เริ่มศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับดูว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ ภาพรวมนะครับก็คือในส่วนของมาสายนะครับก็มีทั้งหมด เก้าสิบสาม ครั้งนะครับถ้าเทียบกับเดือนธันวาคมก็เพิ่มขึ้นนะครับเดือนธันวาคมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครั้งนะครับก็จะมีพนักงานที่เกิน สี่ ครั้ง สาม ครั้ง ห้า ครั้งนี่ก็อยู่มีคุณนิชพิษนะครับคุณอนัตตาคุณพิบูลศิลป์คุณโยธินคุณนัชดาคุณชัดชัยและคุณนฤดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพนักงานที่มีอัตราการมาสายเนี่ยสูงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกสักเดือนสองเดือนเริ่มคงจะเริ่มมีการจัดลำดับกันนะครับส่วนพนักงานขาดงานนะครับ มีทั้งหมดห้าคนนะครับมีเป็นเงินทั้งหมด ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มีคนสายเนี่ยเกินสามสิบนาทีเนี่ยหนึ่งท่านก็คือคุณปุญญรัตน์นะครับ การลาป่วยนะครับแบบไม่มีใบรับรองแพทย์เนี่ยมีทั้งสิ้นหกวันนะครับ แล้วก็การลาป่วยแบบ มีใบรับรองแพทย์ก็มี สิบสี่จุดห้า วันนะครับแล้วก็ส่วนลากิจฉุกเฉินนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบสี่วันด้วยกันตรงนี้ก็ว่ากันไปตามกฎระเบียบของหน่วยงาน เอช อาร์ นะครับ นี่ก็จบไปนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนการเปรียบเทียบนะครับการเปรียบเทียบ อยอดจ่าย นะครับ ระหว่างเดือน ก่อนหน้านี้ก็คือเดือนธันวาคมนะครับกับเดือนปัจจุบันก็คือเดือนมกราคมว่ามี ผลต่างแล้วก็มีสาเหตุจากการเกิดผลต่างไม่ว่าจะเป็นผลต่างบวกหรือผลต่างลดลงเนี่ยอย่างไรนะครับแต่ในเดือนนี้นะครับผลต่างจะลดลงทุกแผนกเลยนะครับผลต่างลดลงทุกแผนกเลยเรามาดูว่าสาเหตุอะไรกันบ้างนะครับ แผนกแรกนะครับเรามาดูในส่วนของบัญชีนะครับบัญชีเนี่ยมีพนักงานลดลงหนึ่งท่านนะครับแล้วก็มีสัดส่วนของผลต่างอยู่ที่ลบ เจ็ด ลบ สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทสามสิบสี่สตางค์คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบัญชีทำไมถึงลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าในเดือนก่อนนะครับมีพนักงานกู้ยืมเงินบริษัทหนึ่งท่านแล้วก็ มีการคืนเงินกองทุนพนักงานอีกหนึ่งท่านด้วยกันนะครับทำให้เดือนนี้เนี่ยเมื่อกลับมาสู่ปกติก็จะลดลงมาประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับเป็น เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ พนักงานเท่าเดิมนะครับสองท่านนะครับยอดลดลงเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ลดลงคิดเป็นประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอช อาร์ ลดลงเพราะว่า เดือนที่แล้วเนี่ยมีพนักงานกู้ยืมเงินหนึ่งท่านด้วยกันแผนกต่อไปนะครับเป็นแผนก ไอ ที พนักงานเท่าเดิมนะครับคือเจ็ดท่านนะครับลดลง สามพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในเรทปกตินะครับ Marketing นะครับพนักงานเท่าเดิมนะครับเจ็ดท่านเหมือนกันนะครับลดลง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทนะครับลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุที่ลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการจ่ายดอกเบี้ยเงินออมให้กับพนักงานหนึ่งท่านด้วยกันนะครับ ต่อไปเป็นแผนก คิว ดี เอ็ม นะครับมีพนักงานสิบท่านนะครับเดือนที่แล้วก็มีสิบท่านนะครับเดือนนี้ลดลง สี่หมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทเก้าสิบสี่ สตางค์นะครับคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในแผนกเนี่ยมีพนักงานกู้ยืมเงินหนึ่งท่านนะครับแล้วมี การตกเบิกเงินเดือนด้วยนะครับ ซึ่งทุกแผนกก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับเป็นแผนกเทเลนะครับหรือ ที เอส อาร์ นะครับมีพนักงานทั้งหมดสิบหกท่านเดือนนี้ก็สิบหกท่านนะครับ ลดลงมาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทนะครับคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากว่าพนักงานได้เบี้ยขยันลดลงนะครับเพราะว่ามีพนักงานลดมีพนักงานมีเบี้ยขยันลดลงมาประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน นะครับ ต่อไปเป็นแผนก วี แคร์ พนักงานเท่าเดิมนะครับยอดเงินลดลงอยู่ที่ พนักงานลดเท่าเดิมก็คือสี่ท่านนะครับมีเงินเดือนลดลงอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าปกตินะทีนี้เรามาดูภาพรวมกันบ้างนะครับภาพรวมนะครับเดือนนี้มีพนักงานห้าสิบสามท่านนะครับเดือนที่ผ่านมามีพนักงานห้าสิบสี่ลดลงหนึ่งท่านนั้นแสดงว่าคนลดลงเนี่ย ไม่มีผลนะครับ ผลต่างของเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทสิบหกสตางค์นะครับคิดเป็นสัดส่วน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลนะครับโดยรวมเลยนะครับที่เดือนนี้จ่ายเงินลดลงนะครับหนึ่งนะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรามีการ กู้ยืมเงินเนี่ยทั้งหมดสามท่านนะครับแล้วก็ ในเดือนนี้นะครับเทเลเนี่ยมีการจ่ายเบี้ยขยัน น้อยลงนะครับและก็ การตกเบิกเงินเดือนเนี่ยรายนี้เราไม่มีแล้วนะครับหมดหมด หมดเขตแล้วฮะเราเราจ่ายกันมาครบแล้วก็เดือนนี้ก็ไม่มีนั้นปัจจัยประมาณสัก สามสี่ อย่างนี้ทำให้ตัวเงินเดือนเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยจ่ายลดลงประมาณสัก หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีถือว่าดีครับจ่ายเงินลดลงนะครับก็จริงๆเรทมันจะอยู่ประมาณสัก เก้าแสนแปดหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น เนี่ยอยู่นี้อยู่แล้วนะครับตัวเลขนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในหัวข้อเรื่องของตัวสวัสดิการ ประจำและไม่ประจำนะครับเอกสารที่ใช้ประกอบการตรวจก็คือเอกสารชี้แจงที่มาของรายได้ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เอ่อเรามาดูภาพรวมก่อนนะครับภาพรวมนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ออยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับก็ลดลงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสวัสดิการประจำก่อนยอดจ่ายอยู่ ห้าหมื่น นะครับเรามาดูในตารางแยกตรวจนะครับ สีเหลืองนะครับนี่คือสีเหลืองนะครับก็อยู่ที่ ห้าหมื่น เช่นกันนะครับ ทีนี้ ห้าหมื่น นี้มาจากตัวไหนบ้างนะครับค่าตำแหน่งมีทั้งสิ้น สามหมื่นสองพัน บาทนะครับค่าเสื่อมค่าน้ำมันนะครับค่าโทรศัพท์ของ Messenger สองคนนะครับคนละ สี่พันห้าร้อย เป็น เก้าพัน นะครับค่าน้ำมันของพี่หนึ่งนะครับ สี่พัน นะครับค่าโทรศัพท์ของน้องอ้น หนึ่งพัน และก็ค่าเดินทางของอ่าพี่แม่บ้านเราสองท่านนะครับคนละ สองพัน เป็น สี่พัน บาทนะครับรวมเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ค่าตำแหน่งนะครับค่าตำแหน่งก็มีทางบัญชี ห้าพัน บาทนะครับ เอช อาร์ ห้าพัน นะครับคุณศักดา ไอ ที ห้าพัน นะครับคุณณัฐฐา หมื่นหนึ่ง นะครับคุณนิชพิษนะครับ สองพัน ในส่วนของ Marketing นะครับแล้วก็คุณประนอมเนี่ย สองพัน นะครับแล้วก็คุณปณิตา สองพัน นี่คือในส่วนของแม่บ้านนะครับ คุณจัดชัยนะครับตัวนี้เป็น Messenger นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับคุณศรีณรงค์นะครับค่าโทรศัพท์ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณ สุเทพนี่ก็คือในส่วน Messenger อีกห้า สี่พันห้าร้อย นะครับแล้วก็คุณภาคในส่วนของ วี แคร์ ห้าพัน แล้วก็พี่หนึ่งนะครับในส่วนของค่าน้ำมันรถอีก สี่พัน บาทรวมเป็น ห้าหมื่น บาทนะครับนี่คือในส่วนของตัวสวัสดิการประจำนะครับที่เรามาดูในส่วนสวัสดิการไม่ประจำมั่งนะครับยอดจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ เรามาดูตารางแยกตรวจนะครับ ในส่วนของสวัสดิการประ ไม่ประจำเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทนะครับเปรียบเทียบกับเดือนธันวาคมอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ก็ลดลงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้ ยอดรวมของสวัสดิการประจำและไม่ประจำลดลงคือตัวสวัสดิการไม่ประจำตัวนี้เองนะครับผมนะครับนี่เรามาดูในส่วนแรกนะครับที่มีการจ่ายก็คือในส่วนของน้ำมันนะครับของหน่วยงาน Marketing นะครับน้ำมันเดือนนี้นะครับในส่วนของหน่วยงาน Marketing จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเปรียบเทียบกับเดือนธันวาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ลดลงนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับก็มีการตรวจสอบแล้วก็มีการเซ็นยืนยันการใช้รถและการเดินทางไปหา พนักงานเอ้ยมาหาลูกค้าของ พนักงาน Marketing ด้วยนะครับต่อไปนะครับในส่วนอื่นๆนะครับก็มี ค่าโทรศัพท์นะครับของคุณจักริดนะครับ หนึ่งพัน หกร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็เดือนนี้ครับมีวันเกิดด้วยนะครับของใครเอ่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ วันเกิดวันเกิดวันเกิดอ่าวันเกิดของคุณรัตดานะครับห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ มีพนักงานนะครับหน่วยงานบัญชีนะครับที่เข้ามาช่วยงานในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์ไอ้วันเสาร์นะครับก็มีคุณพิบูลศิลป์หกร้อยครับคุณโยธินอีกหกร้อยแล้วก็คุณแจ่มจันทร์สามร้อยนะครับนี่คือในส่วน สวัสดิการไม่ประจำนะครับยอดจ่ายก็ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาทครับ ทีนี้เรามาดูในค่าเฉลี่ยนะครับของหน่วยงาน ที เอส อาร์ กันบ้างนะครับหน่วยงาน ที เอส อาร์ นะครับเดือนนี้นะครับ เรามียอดจ่ายอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเก้าสิบเก้า สตางค์พนักงาน สิบหก ท่านนะครับเป็นยอดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับค่าเฉลี่ยเดือนนี้ลดลงนะครับเดือนเพราะเดือนที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ผลการจ่ายเงินโดยรวมนะครับเดือนนี้อยู่ที่เนาะ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับเดือนที่แล้วอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับก็ลดลงด้วยนะครับเนื่องจากว่า จำนวนพนักงานเท่าเดิมนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เรามาดูอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงเรามาดูในส่วนของตัวหักอื่นๆนะครับหักอื่นๆนี่ก็จะมีอยู่ เดือนนี้นะครับมียอดหักอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสามสิบสาม บาทนะครับมีใครกันบ้างนะครับก็มีนายนพฤทธิ์นะครับจ่ายอยู่ที่หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยห้า บาทนะครับแล้วก็นี่เป็นค่าอาหารกลางวันรวมถึงค่าที่จอดรถนะครับ แล้วก็คุณปณิตาค่าที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ประจำเดือนอยู่ที่สองร้อย สิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็คุณศรีนรงค์นะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ บาทเช่นกันสุดท้ายนะครับ เป็นค่าอาหารของพี่ไก่ครับ คุณศักดิ์ชัยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมเดือนนี้หักอื่นๆจากพนักงานนะครับ อยู่ที่ ห้าพันสามสิบสาม บาทนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ในส่วนของตัว report การตรวจสอบเงินเดือนประจำเดือน มกราคม เดือนนี้ไม่มีอะไรที่เอ่อ เป็น ประเด็นมากมายนะครับ เพราะว่าทุกอย่างถูกลดลงหมดนะครับ เพราะว่าเดือนนี้นะครับ ตัวสำคัญสำคัญพนักงานเท่าเดิมนะครับ การจ่ายเงินเดือน ย้อนหลังนะครับ ทุกๆเดือนก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ เดือนนี้ไม่มีพนักงานกู้ยืมเงินด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำให้เงินเดือนที่จ่ายในเดือนนี้เนี่ยฮะก็จะอยู่ในเรทปกติคือ เก้าแสน ประมาณเกือบล้านนะครับ ก็ถือว่าปกติครับ นั้นผมขอจบรายงานนะครับ ในส่วนของตัว เงินเดือนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ